ตอนนี้ก็เป็นตอนที่เรียกว่าอ้างอิงจากเรื่องราวในโลกจริงๆกันนะครับเพราะในตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเองก็กำลังเข้าสู่ฤดูร้อนและก็มีจัดงานเทศกาลกันแบบในเรื่องนี้แหละ จี คิว ต้องเจอกับคลื่นความร้อนจากแผนการของเดสนารักที่แปดซึ่งก็ส่งผลกระทบไปทุกประเทศที่อึนโกโซปาเซิร์ฟเวอร์ทำงานผิดปกติโทฟูผลิตผลเสียหายและหิมะที่กกคันก็ละลายซึ่งตามปกติแล้วแต่ละประเทศต่างมีภูมิอากาศเป็นของตนเองความร้อนแบบนี้จึงเป็นสิ่งที่ผิดปกติเหล่าราชาก็เลยจัดงานเทศกาลเพื่อมอบความบันเทิงให้กับเหล่าผู้คนในจิคิวตรงนี้เองก็มีเรื่องราวของกีระกันอยู่นิดนึงเหมือนกันกับการที่เขาซึ่งแต่เดิมก็เป็นคนธรรมดาแต่ต้องมาทำตัวให้สมกับเป็นราชาเพื่อให้ผู้คนเคารพหรือเชื่อมั่นในตัวเขาแต่พวกของยันมะก็ได้สอนกีระกันว่ายันมะเองก็เป็นคนธรรมดาที่กลายมาเป็นราชาเช่นกันแต่ตัวเขาก็ยังคงเป็นคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงราชามีหน้าที่ที่จะทำให้ผู้คนรู้สึกเข้มแข็งและให้ประเทศมีชีวิตชีวาราชาเองก็มีหลายรูปแบบผู้คนเองก็เช่นกันกีระอยากจะเป็นราชาที่ปกป้องผู้คนและผู้คนก็จะปกป้องคนอื่นที่พวกเขาสามารถเอื้อมมือไปถึงได้กีระได้กลับไปเป็นคนเดิมอีกครั้งและเขาก็จะเป็นราชาในรูปแบบของตัวเองซึ่งคำพูดของกีระถ้าใครยังจำกันได้ก็เป็นคำพูดที่ลาเคลสเคยบอกกับเขาเมื่อตอนสมัยเด็กนั่นเองแต่ทว่าในขณะที่โลกด้านบนกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานโลกใต้ดินก็เรียกว่าเข้มข้นกันเลยเมื่อเจเรมี่ได้ไปค้นหาความจริงของการเกิดคลื่นความร้อนและเขาก็พยายามจะหยุดเดสนารักที่แปดเอาไว้ซึ่งเจเรมี่ก็ยังคงเชื่อมั่นว่ามันยังมีหนทางที่มนุษย์กับบักน่ารักจะสามารถอยู่ร่วมกันได้แต่เขากลับได้พบกับความจริงอันน่าตกใจเมื่อเดสนารักที่แปดได้บอกกับเจเรมี่ว่าไม่มีสิ่งใดที่ยืนยันว่าเมื่อ สองพัน ปีก่อนผู้ที่รุกรานมนุษย์ก็คือพวกบักน่ารักพวกเขาที่ไม่รู้อดีตได้ถูกป้ายความผิดบาปที่ตนเองไม่ได้ทำและถูกขับไล่ให้เข้าไปอยู่ในความมืดมิดโดยไม่มีเหตุผลทำให้เจเรมี่ก็ได้รับรู้ว่าเรื่องราวในตำนาน OHSAMA SENTAI KINGOHGER ที่เขาได้เป็นคนเขียนเอาไว้นั้นก็คือสิ่งที่เป็นต้นเหตุของความขัดแย้งมาอย่างยาวนานและเจเรมี่ก็เต็มไปด้วยความรู้สึกที่เขาไม่สามารถบรรยายออกมาได้ส่วนเดสนารักที่แปดเองก็เรียกว่าแค้นมนุษย์ที่ทำกับเผ่าพันธุ์ของพวกเขาเป็นตัวร้ายก็เลยคิดที่จะทำลายดวงดาวนี้ทิ้งกันไปซะเลยเรื่องอดีตเมื่อ สองพัน ปีก่อนเนี่ยจริงๆก็ถูกปูกันมาไว้สักพักแล้วแต่ก็ไม่ได้ถูกเล่าออกมาจริงๆจังๆกันสักทีคราวนี้ก็กลับมาพูดกันอีกครั้งโดยหักมุมกันว่าแท้จริงแล้วประวัติศาสตร์นั้นได้ถูกบิดเบือนไป ก็เรียกว่าเป็นการเข้าสู่เนื้อเรื่องช่วงใหม่ได้อย่างน่าสนใจกันเลยทีเดียว แล้วถามว่าใครที่บุกดวงดาวนี้เมื่อ สองพัน ปีก่อนกันล่ะ ตอนนี้ข้อมูลก็ยังคงมีน้อยมาก แต่ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับที่ไรนิโอได้บอกกับกีระว่าศึกต่อจากนี้ก็จะยากลำบากมากยิ่งขึ้น ถ้าให้มโนกันไปอีก ผู้ที่บุกรุกดาวจีคิวอาจจะเป็นมนุษย์จากโลกปกติก็ได้ ตอนนี้ก็คงต้องเดาๆกันไปก่อนนะครับ และอีกเรื่องที่เปิดเผยมาก็คือ ชื่อเต็มๆของเจเรมี่ที่มีชื่อว่าเจเรมี่ อิโดโมนารัก เนบาเซียรี ซึ่งในชื่อของเขาก็มีคำว่านารักเหมือนกับเดสนารักอยู่ เจเรมี่ก็บอกประมาณว่าเขากับเดสนารักก็เป็นญาติห่างๆกัน อะไรแบบนั้นนะครับ แบบนี้ผมว่าก็เป็นการปูว่าถ้าเดสนารักที่แปดตาย เจเรมี่ก็อาจจะได้ขึ้นครองบัลลังก์ของพวกบักนารักกันไปแทน ในส่วนที่มาของชื่ออิโดโมนารักเนก็เป็นชื่อเต็มๆของแมงมุมสายพันธุ์บราเชียรีกันด้วย เจเรมี่อยากที่จะหยุดเดสนารักที่แปด เพราะอย่างน้อยพวกเขาก็มีความเกี่ยวโยงกัน แต่เดสนารักที่แปด ก็ไม่ฟังอะไรอีกต่อไปแล้ว หยิบชูกอสโซจำนวนมากขึ้นมากิน แล้วก็กระโดดลงไปในใจกลางของจิคิว ตรงนี้ผมก็แอบสงสัยกันว่าเอาชูกอสโซมาจากไหนกันตั้งเยอะแยะ สองตอนที่แล้วของไดกอกก็ยังมีการอธิบาย แต่อันนี้ก็ไม่มีเลยนะครับ และเรื่องสุดท้ายกับบักน่ารักประจำตอนที่หลายๆคนก็คงสงสัยกันเล็กๆ นั่นก็คือซาริกาจิมที่มีที่มามาจาก crayfish หรือกุ้งประเภทหนึ่งนั่นเอง ก็ชวนสงสัยว่าตัวนี้มันไม่ใช่แมลงกันนี่นา แล้วมาเป็นบักน่ารักกันได้ยังไง ทางเว็บ Official เองก็รู้เรื่องนี้เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้บอกกันนะครับว่าทำไมกุ้งถึงกลายมาเป็นบักน่ารักกันได้ ในตอนต่อไปแผนการทำลาย จี คิว ของเดสนารักที่แปด ได้เริ่มต้นขึ้นเหล่าราชาผู้ติดตามและประชาชนจะต้องร่วมมือกันเพื่อหยุดเดสนารักที่แปดลงให้ได้ เพื่อการนั้นพวกเขาจะต้องสร้างเทพผู้พิทักษ์ที่เหนือกว่า Extreme King Ohger การรวมร่างปาฏิหาริย์ของชูก็อดทั้ง ยี่สิบ ที่จะไปอยู่เหนือตำนาน God King Ohger กำลังจะถือกำเนิด แต่มันต้องการคนบังคับเพื่อแสดงพลังที่แข็งแกร่งที่สุดออกมาเหล่าราชาต่างมองหาผู้บังคับที่นอกเหนือจากตนเอง แต่ทว่าในตอนการต่อสู้ของราชาและเหล่าผู้คน ไฮไลท์ของตอนหน้าก็แน่นอนว่าคือการประกอบร่างชูก็อดทั้ง ยี่สิบ กลายเป็น God King Ohger ยิ่งไปกว่านั้นผู้บังคับก็คือเหล่าราชาและพวกผู้ติดตามกันอีก และคู่ต่อสู้ของ God King Ohger ก็ยังเป็นบอสใหญ่ของบักน่ารักเดสนารักที่แปดกันด้วย โทนเรื่องบิ้วมาเหมือนตอนจบกันขนาดนี้ แต่ก็ไม่น่าเชื่อกันนะครับว่านี่เพิ่งจะแค่ครึ่งเรื่องเท่านั้นเอง ซึ่งเรื่องเหมือนตอนอวสานเนี่ย คนดูไม่ได้คิดกันไปเองแน่ๆ เพราะขนาดเว็บ Official เองยังบอกว่านี่คือการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่เหมือนกับตอนอวสานกันจริงๆ ที่น่าสนใจอีกเรื่องก็คือ ตอนหน้าเดสนารักที่แปดก็คงจะไม่รอดกันแล้วล่ะ แต่ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปพูดคุยข่าวสารประจำเดือน ก็จะพบว่า มีภาพที่ก็อดคิงโอเจอร์ต่อสู้กับคาเมจิมกันด้วยก็จะดูแปลกๆนิดนึงตรงที่ตัวหัวหน้าแพ้ก่อนเสนาธิการซะงั้นหรือจะมาส่งแก้แค้นก็ดูน่าสนใจอยู่เหมือนกันแต่ผมว่าคาเมจิมมาแนวเหลี่ยมมากกว่าจะแก้แค้นกันนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจากคิงโอเจอร์ในตอนที่ยี่สิบสี่นี้แล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอะไรกันบ้างเดสน่ารักที่แปดจะต้องเสียสละเป็นตัวเปิดให้ก็อดคิงโอเจอร์กันหรือเปล่าและคิดว่าเรื่องผู้บุกรุกในอดีตจะคือใครกันแน่ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ